สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบ นะครับ วันนี้มาเปิดคัตเตอร์กัน กับ Run to Paradise นะฮะ เป็นกล่องรุ่นใหม่ ลายใหม่ แต่ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ 5% Shoe Fast นะ 95 Train Hard มาดูกันครับว่าเป็นอะไร ใครจะทายถูกบ้างครับ Altra ขาวขาวเขียวเขียวนะครับ Altra Forward Experience นะครับ หรือว่า ประสบการณ์ในการก้าวไปข้างหน้า ลองมาชมกัน นะ Altra เป็นรองเท้าที่ผมเคยใช้มาบ้างนะครับ มี ก็ใช้ Escalante นะฮะ ตัว เบอร์ลินนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่บางๆวิ่งสนุกดีนะฮะแต่ว่า drop ศูนย์ก็อาจจะต้องปรับตัวเล็กน้อยนะครับ ถัดมาผมก็มาลองใช้กับเจ้า Vanish Carbon และ Vanish Tempo นะฮะอันนี้ เป็นรองเท้าคู่แรกของ Altra ที่ เขาบอกว่า เปลี่ยนประสบการณ์ใหม่นะเพราะ Altra ปกติเป็น drop 0 อันนี้เป็น drop 4 นะครับ ก็คือมีการวิจัยมาว่า drop 4 ก็ยังเป็น drop ที่ ช่วยให้ ร่างกาย ได้ใช้นะฮะเอ็นร้อยหวายได้ใช้ พอสมควรนะครับ มากกว่า drop ที่มากกว่านี้นะฮะ รองเท้าคู่นี้เขาบอกว่าถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น drop 24 32นะฮะดูแล้วเหมือนจะหนานะครับ ลองมาดูกัน อันนี้เป็นสีเขียวที่เขาเปิดตัวหรือจะเรียกว่าสี OG ก็ได้นะฮะ น้ำหนักเนี่ยถือแล้วรู้สึกเบานะครับผมยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักเดี๋ยวพรุ่งนี้จะชั่งแล้วจะมาบอกกันอีกทีตอนหลังวิ่งนะฮะ ผ้าเป็น ดูจะเป็นผ้าเมช ผ้าเหมือนนิดมากกว่านะฮะ เป็นผ้าถัก แต่ค่อนข้างโปร่งนะครับให้ตัว มีความยืด ไม่เยอะนะครับยืดไม่มากนะมีความยืดหยุ่นแต่ยืดไม่เยอะนะครับน่าจะไม่ย้วย เชือกเป็นเชือกแบนค่อนข้างเส้นเล็กนะฮะน่าจะปรับง่ายยืดได้พอสมควร คู่นี้ผมไปลองที่ร้านมาแต่พอดีไม่มีสีก็เลยต้องคอยอีกพักหนึ่งนะครับ ได้สีนี้แล้ว ก็แนวเดิมของมนุษย์ตะขาบนะเป็นสีขาวรองเท้าต้องขาวๆเด็กๆนี่ ไม่รักเลยนะครับรองเท้าขาวๆเพราะว่าขี้เกียจซักพอโตมารองเท้าขาวมันสวยนะครับ ใช้แล้วก็ต้องทนุถนอมเป็นพิเศษนิดหนึ่ง insole ถอดได้ไหมเอ่ย insole ถอดได้นะเป็น คนละแบบ กับ insole ของ Vanish นะครับ อันนี้จะเป็นแบบฟองน้ำแน่นๆนะครับฟองน้ำแบบนี้จะมีความนุ่มในการเหยียบ ค่อนข้างสูงนะจะคล้าย แนวเดียวกับพวก Ortholite จะเหมือนกับ 1080 นะครับแล้วก็ ASICS บางรุ่น นะมันจะนุ่มหยุ่นหยุ่นแน่นๆเกือบเหมือน Memory Foam นะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาด Memory Foam งานเรียบร้อยดีนะครับ Altra ได้ข่าวว่าเขาเปลี่ยนโรงงานใหม่ นะในการผลิตรองเท้า ท่านที่มีภาพจำกับ Escalante Racer รุ่นที่ ยางหลุดกันเยอะๆ เขาบอกว่ารุ่นนี้แก้แล้วนะครับ ไม่มีการหลุดอีกแล้วนะฮะนี่ลองแงะดูเลยแล้วกัน แน่นมากนะครับ แล้วเป็นการ วางลงไปด้านในนะฮะมีร่องนะครับ ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวกาวแน่นนะ อ่ะมาบิดรองเท้ากัน รองเท้าค่อนข้าง แน่นนะครับ บิด ไม่ง่าย มีความแน่นพอสมควรนะฮะแข็ง โครงไม่ได้ย้วยไม่ได้บิดย้วยนะครับ จะทำให้เราไม่เปลืองแรงมากนะฮะส้น ปาดหลบพอสมควร หน้าเชิด ค่อนข้างลึกนะครับ จะทำให้เพิ่มความกลิ้งไหลกับรองเท้าคู่นี้ ได้เป็นอย่างดีตรา Altra เป็นพลาสติกแปะมาเลยนะฮะ ดู heel cup ค่อนข้างมีทรงนะแข็งแรงพอสมควร มี pull tab เอาไว้ดึงเวลาใส่นะครับ ความหนานี่เขาเขียนไว้ใช่จริงๆ28 32นะครับ ความหนาด้านท้ายเนี่ยที่ดูเหมือนหนาเนี่ยจริงๆแล้วเขาทำ midsole ขึ้นมาเป็นปีกนะฮะเหมือนกับเป็นแอ่งขึ้นมารองรับเท้าแบบนี้นะครับเท้าเราจะอยู่ด้าน ข้างด้านล่างนะครับแล้วก็มี ปีกของ midsole ด้าน ทั้งสองด้านล็อกไม่ให้เท้าไหลออกจากรองเท้านะมีความ อย่างน้อยก็มีความมั่นคงดีนะครับ ลองบีบรองเท้าดูกัน ดูโฟม ตัวนี้เป็น Eco Eco Pro หรือยังไง ไม่แน่ใจนะ ค่อนข้างแน่นนะครับนุ่มแต่แน่นนะไม่ได้ยวบถ้าเทียบกับ โฟม ตัวท็อปของเขาใน Vanish ทั้งคู่เนี่ย อันนี้จะมีความ แน่นมากกว่านะลองสังเกตดู นี่บีบสุดแรงนะครับ แน่น รองเท้าแบบนี้จะไม่กินแรงนะมีความนุ่ม นุ่มแน่น ติดไปทาง firm คิดว่านะครับเท่าที่ลองเหยียบดูเนี่ย ติดไปทาง firm นิดๆแต่ไม่ได้หัวกระด้างนะไม่หัวสั่นไม่รู้สึกอะไร ยางให้มาเยอะดีพอสมควรโดยเฉพาะช่วงหน้าเท้านะครับช่วงท้ายจะให้น้อยหน่อยนะ ตรงนี้เป็นโฟมเลยนะครับเขียวๆนี่คือโฟมล้วนๆเลยนะไม่มียางแปะมา รูปทรงเปลี่ยนไปจาก Altra ดั้งเดิม บ้างนะครับคือยังเป็น foot shape หมายความว่าเป็นทรงหน้ากว้างแล้วก็เป็นแนวเดียวกับเท้าแนวเดียวกับนิ้วเท้าแต่ ถ้าสังเกตจริงๆจะมีความ กลมกลืนมากขึ้นแล้วก็เรียวมากขึ้นนะฮะไม่เป็นเท้าเป็ด กว้างๆใหญ่ๆเหมือนรุ่นก่อนๆนะครับมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจน กลางเท้าถือว่ากว้างนะฮะมีความมั่นคงแล้วก็น่าจะสบายเท้า เท่าที่จับเนี่ยไม่น่ามีปัญหากับคนเท้าแบนเท้าล้มน่าจะใส่ได้สบายเลยทีเดียว รองเท้าคู่นี้ผมลองใส่เดินเดินอยู่ในร้านเนี่ย มั่นคงนะครับนุ่มแน่น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองวิ่งดูนะฮะว่าอาการมันออกมาเป็นยังไงบ้างกับ Altra ยุคใหม่นะที่เป็น รองเท้ามีดรอปว่ามันจะโอเคกันไหม เท่าที่ถือดูผมว่ามันมีความคล้ายรองเท้ายี่ห้อหนึ่ง อยู่บ้างนะครับ มันคล้ายเป็นโฮก้า มันต้องลอง บอกกันมานะว่ามันเหมือนไหมผมว่ามีความคล้ายน่ารักนะครับสวยงามโอเคครับ